วันนี้มีอาหารแมวเกรดโฮลิสติก เกรนฟรี ที่ผสมฟรีชดรายมาให้พลูโตได้ทดลองค่ะ นั่นก็คือแบรนด์ Kelly and Co ที่เลือกให้พลูโตเป็นแมวที่ทดลองก็เพราะว่าพลูโตเป็นแมวที่ค่อนข้างเลือกกินที่สุดในบ้านแล้ว ถ้าพลูโตกินก็แปลว่าแมวอื่นเนี่ยกินแน่นอน ซึ่งตัวที่เลือกมาให้พลูโตทดลองวันนี้ก็คือ Kelly and Co Raw Boost นะคะ มีโปรตีนสูงเขาบอกว่าช่วยให้น้องแมวกินง่ายขึ้นด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าพลูโตจะกินไหม เปิดถุงออกมาฟรีชดรายก็เยอะอยู่นะทุกคน ฟรีชดรายเนี่ยจะเป็นฟรีชดรายเนื้อไก่ที่ผสมกับ superfood ที่มีฟักทอง แครอท บลูเบอรี่ แล้วก็สาหร่ายอะคาเดียน เม็ดของเขาก็จะเป็นเม็ดเล็กนะทุกคน ลองเอาให้พลูโตกินโอ้ยพลูโตก็กินน่ะดีใจมากๆ เราซื้อผงโรยอาหารมาด้วยนะคะ สองรส รสแรกเนี่ยจะเป็นแซลมอนกับไก่ ผงก็ประมาณนี้ อีกรสเป็นรสไก่กับตับวัวค่ะ ผงก็ประมาณนี้ เทียบให้ดูสองอันเลยนะ เราอะเอาผงโรยอาหารนะให้เด็กๆกินด้วยก็กินแซ่บตามภาพเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาอาหารเกรดโฮลิสติกเกรนฟรีที่ผสมฟรีชดราย ก็ลองดูแบรนด์ Kelly and Co นะคะ